มาเบิ่งร้านตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง อันบัดนี้นะ
หาเองบ่เลย
มายามใดก็มีแต่สิไปอันฮับลูกฮับลูก เอา นี่
อย่ามายามนี้
โอ้ย ได้แซ่บบ่พี่น้อง ส่วนแม่ค้ากับผู้งามงามพุ่นน่ะ
บริการตัวเองมันบ่เนี่ย
มาชิมส้มตำ ร้านตี้ส้มตำนะครับ
ย่างมาถ่ายจะชวนข้างกันก่อนเถอะติ
เฮ็ดหน้าแลดิ เฮ็ดหน้าแล เฮ็ดหน้าขาวๆ ใสๆ
ฟิลเตอร์หน้าแลค่ะ
โอ้ย
อย่าเด้อ บ่เอาเด้อ
คนไทยนักร้องไปหรอก
เออ
เออ
ค่ะก็สวย
มันสวยจังได๋คำล่ะ โอ้ สิไปรบทางไหนเนาะ คอมมานโดนี่ ใส่สูทแต่ละสูท โอ้ย
คอมมานโด ใส่กันนี่บ่ค่อยเข้าใจเลยติ
เออ คือบ่ใส่เสื้อลายมานำกัน ว่าสิเฮ็ดคลิป
ใครจะไปตัดอ้อย เจ้าจะไปยังกูมัน
โอ้ยเนาะ
ไปรบ คอมมานโด
เอากิน อันนี้ก็เริ่มตำยังเนี่ย
ตำปลาค่ะ
ตำปลา
ตำปลาทะเลบ่ฮู้
จักบาทเนี่ย ถ้วยจักบาท
70 บาท
70 บาท
อีหลีบ่คะ
อันนี้ยังนี่
เอ้า
เดี๋ยวบอกเพื่อนเพื่อนแน่ ยังคือตำ มันคือตำ ตำจังซี่วะ
ไปใจมันก็เงาะ อันคิดฮอด คิดฮอดแต่สิกลับมา ตำบักหุ่ง
โอ้ย คือตำถืกแท้ 70 บาทเนี่ย
เออ ผัวสิด่าอีกละ
เอาแกะออกใช่ไหมนี่ แกะใช่ไหม
เดี๋ยวถามอีกก่อนค่ะ
เอา
เอาแล้ว ทุบหัวไปเลย
เจ๊ตับตำป่าทะเลนะครับ อยู่ที่เมล็ดผักเกษตรนะครับ เมล็ดผักเกษตรนะ มี โอ้ ผักเกษตรแกะเองต่างหาก โอ้ย มีฮอด นั่น นี่แหละเอกลักษณ์ร้านนี่ คือด่าลูกค้าครับผม เอกลักษณ์ร้านนี่คือด่าลูกค้าเด้อ มาเด้อพี่น้อง
หมูยอ
เนี่ย มันก็กล่อง
เอา
ขายแต่ไทบ้านก็พอแล้ว
อุดรนะคะ
เออ เอา
เอามีดปาดเลยมันก็เห็น
โอ้ย มีการบ่ต้องเอิ้นคนมาอีก โอ้ แปลกประหลาด ส่ำนี่ก็วินแล้วว่าซั่น อย่ามาเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามา ได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว อย่ามาร้านนี้เด็ดขาดเด้อ เอาแต่ไทบ้านก็พอแฮงแล้ว
เพิ่นจะไปฮับลูกนะคะ
นาย เอา เฮามารีวิวส้มตำ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็รีวิวอาหารนี่ล่ะ เฮารีวิวแบบบ้านๆ นี่ล่ะ เอา แล้วก็เพิ่นปาด อันนี้ตำหยังน้อนี่เนาะ
ตำยำ
ฮะ ยำบ่ ยำค่ะ ยำดองแดงบ่
ตำยำ
เส้นคืออันปลาซุปเปอร์สแต็กเราเฮ็ดอันปลาตองให้นี่
เอ้า มีดนะ
พอ พอ พอ
มีดกับเทปนั้นบ่เข้ากัน ถือบอกมันมีด
ไม่เอา ไม่เอา เอา พอละ เอาละ พอละ เอา
ใส่
เอา กิน กิน กินให้เบิ่งกันนะ ซิมให้เบิ่งแซ่บๆ กันนะก๊อต โอ้ย หลายอย่างหลายแนวเนี่ย เอา ก๊อต ซิมให้เบิ่งกันนะ ซิมให้เบิ่งแซ่บๆ จะคำกันนะ ซิมแล้วอธิบายพร้อมมันรสชาติจังได
อธิบายพร้อม กินเป็นตาแซ่บ
โอ้ย จะเพิ่งแซ่บคักเร็วหลาย ก็กินหลายๆ กว่านั้นแหน่
มันยังอยู่ เฮ็ดหยังเพิ่งกิน
ให้สู้ ให้สู้ซิมให้เบิ่งได้หรอนี่ โดนๆ นี่ว่าหยังเด้นี่
เดี๋ยวค่ะ กำลังเดี๋ยว
เขาปอกคอนไข่นั่นน่ะ ชิมให้เบิ่งในทอน โอ้ย รีวิวสินค้าอาหารก็สิบ่ทันเขาดอก
ถ้าบอก
เขาหนี คลิกหนีหมดล่ะ เอา ชิม เอาตัวแซ่บๆ เออ น่ะ กุ้งน่ะ เออ แซ่บๆ ใส่นั่นนั่นละ นานละ ตอนหมูใส่น้ำจังหน่อย
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10
โอ้ย นะครับ รีวิวแบบบ้านๆ ของเรา
แซ่บค่ะ
รสชาติ
กะบ่หวานบ่ส้ม
เออ บ่หวาน บ่หวาน บ่ส้ม บ่เค็ม บ่แซ่บ โอเค
แซ่บค่ะ แซ่บ แม่ค่ะ
อันนี้ อันนี้นำ อันนี้นำ เอา อันนี้นำ ยำนำ ยำดองแดงนำ เอา
พี่แม่
นี่ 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 ชิมให้แน่นี่
น้ำหลายๆ ค่ะ
บอกคนละเรื่องเดียวกัน
คนเบิ่งเขาเป็นแซ่บแน่แม่ ก็จับโยกไปในซิมใกล้ๆ ให้เบิ่งแซ่บๆ สักอันนี่ โอ้ย ซิมอาหารแม่ เออ เออ
มาเด้อพี่น้อง
เออ อย่าให้ผู้ชมที่ล่ะ เอา ชิม เป็นไง บ่เค็ม บ่ส้ม บ่เผ็ด บ่แซ่บ
แซ่บอีหลีค่ะ
เออ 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 เอาแซ่บ
เรื่องเผ็ดนี่ไม่ต้องบอกถึง
เออ
บ่เผ็ด โอ้ย
เออ เด่น ข้อเด่นของร้านนี่คือเผ็ดแม่นบ่ เผ็ด
เผ็ดจนลืมผัว ลืมลูก ลืมหนทางมาเฮือน
ลืมไปฮับลูกเลยบ่ โอเค เอา นี่เด้อ สิไปฮับลูกกันเด้อบัดนี้ นี่ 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 สิไปฮับลูก
มาบาดนี้สิเดินดงพงไกลหนี คนหลายใจบ่ให้ผู้ใดฮู้ข่าว เจ็บปวดซ้ำย้อนคำว่าฮักจากเจ้า เลยอุกอั่งเอาหมองมนในใจ อ้ายพวมฮู้เป็นชู้เก่าเฮียงสอง บ่สน
ผ่านไป ไวเหมือนโกหก มีแต่คนเหี่ยแตกเหี่ยแตกนะครับ นี่
อาบน้ำห้องกันแล้วค่ะ
เป็นไง เผ็ดบ่
ลืมตั้งเมื่อเฮียนเลยอะ
เออ เอา แซ่บคักแซ่บแน่ เพิ่นบอกว่าบ่ต้องมา บ่ต้องแนะนำชื่อร้านเด้อ คนสิมาหลายว่าซั่น
อร่อยสะอาด ถูกหลักอนามัย
โอเค เอา จบ จบคลิป รีวิวส้มตำ นุก โอ้ ตี้ส้มตำ จบข่าว ไปรับลูกเดี๋ยวมาจ้า